สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับโทรศัพท์ Android ใครนะครับ ที่ เจอปัญหานะครับ หน้าจอดับแบบนี้ครับ แต่ว่า มีคนโทรมานะครับ เราก็สามารถได้ยินเสียงนะครับ แต่หน้าจอมืดหน้าจอดำแบบนี้นะครับ หรือจะ เราดู YouTube อยู่นะครับ ได้ยินเสียงครับ แต่ว่าหน้าจอดับแบบนี้นะครับ มืดแบบนี้ครับ เราแก้ไขง่าย ๆครับ ยังไม่ต้องไปหาช่างนะครับ เราแก้ไขด้วยตัวเองก่อนนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ ทุกรุ่นนะครับ ครับวิธีการนะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่นะครับ ก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เราจะกด ปุ่ม ปิดเครื่องเปิดเครื่องนะครับ กับ อ่า ปุ่มลดเสียงนะครับนี่ครับ เอาตรงข้างลดเสียงนะครับ นี่ครับ เราก็จะกดค้างไว้เลยนะครับ นะครับ กดนี่ครับ กดค้างไว้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ดับแล้วก็ทำการ เปิดเครื่องใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ จากหน้าจอเรานะครับ ที่มืดนะครับ ตอนนี้เมื่อเราทำแบบนี้นะครับ หน้าจอเราก็จะ อ่า กลับมาเป็นปกตินะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ครับแล้วก็รอนะครับ นะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับเราก็สามารถเปิดหน้าจอได้ตามปกติเลยนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับผมทำมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ แต่ว่า ทำตามวิธีนี้นะครับ หายแน่นอนนะครับอย่าเพิ่งไปหาช่างนะครับ ก็ถ้าใครทำครั้งแรกแล้ว โทรศัพท์กลับมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าเขายังแหลกอยู่นะครับ ก็สามารถทำซ้ำอีกสักรอบนะครับ ก็จะ กลับมาเป็นปกตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ